ทำไมมันมีสองอัน
จริงๆแล้วมันมีตาข่ายด้วยนะแต่มันจะเวอร์ไป ฮะ
มันมีสองอันเหรอเนี่ย
อะไรเดี๋ยว
มันมีสองอันไม่ได้มีอันเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ออกกล้อง เพราะว่าเห็น
เอาเหรอหรือว่าเรารอเอาตาข่ายลงมา
ไม่เขาดูวงเมื่อกี้ไง
มันจะเวอร์ไปแหมนั่นอยู่เมืองหนาว
พี่หนิงวางวางเลย ไม่เป็นไร ช่วยช่วยกัน
เดี๋ยวจะรีบไปเร็ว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 ไปเรียนร้องเพลงไม่ทันแล้ว
ใคร
เขามีไปอัด เพลงวันเสาร์
ที่ไหน
ไม่บอกเดี๋ยวตามไปอีก บอกเดี๋ยวตามไปอีก เออ ไปวอร์มเสียงแล้วจะได้เสียงจะได้มา
นิมนต์ลอยลมเหรอ เค้กวันเกิดให้นิมนต์หน่อย
อ๋อ
นิมนต์ลอยลม
พรุ่งนี้อ่ะ
อันนี้นะเซลฟี่
นี่ไง
ไอโฟนนี่ของใครเนี่ย
นี่ไง
รู้ป่ะ
ไอโฟนที่อยู่กับบีนี่ของใคร
รู้ป่ะ
ที่ตั้งใจถ่ายกับตาเลย
รู้ยัง ยังไม่รู้อ่ะเด็ก ให้พี่นิมนต์
อุ้ย พี่หนิงไม่บอก
เดี๋ยวเพิ่งรู้ Birthday to you Happy birthday to you เขาถ่ายรายการอยู่ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ อุ้ยน้ำลายติด ที่สิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมหวังดังปรารถนานะ แล้วก็รักเขาไปนานๆด้วย วันนี้เขาแต่งหน้าสวยนี่ซูมิด้วย อุ้ยลืมปัดขนตาล่าง